และนี่ก็จะเป็นเซตที่พี่ใช้ในการผ่านด่านใหม่แบบชออีวอชิวซึ่งนิยามของคำว่าการผ่านด่านนั้นของแต่ละคนนั้นมันไม่เหมือนกันสำหรับบางคนคือต้องปิด auto skip เล่นถึงจะผ่าน แต่สำหรับพี่ถ้าให้พี่มานั่งปิด auto skip เล่น พี่ไม่เล่นดีกว่าครับ โอเค เราไปลุยกันเลยครับทุกคนพวกตัวละครอะไรเดี๋ยวพี่จะไปอธิบายข้างในนะ แต่การที่เราจะมาผ่านด่านปูเสฉวนเนี่ยคือเราต้องมีงบนิดหนึ่งนะทุกคน เพราะว่าตัวละครที่เราใช้คือมันก็ต้องมีตัวดีๆบ้างอะนะ เพราะว่าถ้าเราใช้ตัวแบบธรรมดา มันก็จะต้องปิด auto skip เล่นนะซึ่งมันไม่ใช่แนวทางของพี่ไงครับ ขั้นตอนแรกครับเราวางซานต้าทีวีแมนไปเลยครับ1ตัว แล้วก็ใน wave ที่2เราก็จะวางซานต้าทีวีแมนเพิ่มอีก1ตัวนะ ในช่วงแรกเราก็ปล่อยมอนเข้าบ้านไปเลยครับ โอเค วางซานต้า1ตัว แล้วก็ตัวต้นเกมพี่แนะนำให้ใช้เป็น Green Laser ครับทุกคน หลายคนอาจจะใช้เป็นคิวปิดนะ แต่พี่คิดว่าคิวปิดคือมันไม่มี slow ไง เราใช้ Green Laser เป็นการ slow จะดีกว่าครับทุกคน ใน wave ที่3ครับ เราก็จะมาวาง Green Laser ครับทุกคนซ้ายมือตรงนี้ 1 ตัว แล้วก็มาวางตรงนี้อีก 1 ตัวครับ ต่อไปใน wave ที่4เราก็จะมาวาง Green Laser อีกครับ อ่ะถ้าตังพอแล้วปุ๊บเราก็วางก่อนได้เลยครับทุกคน มุมนี้เราจะวางทั้งหมด 4 ตัวครับ แล้วก็วางตรงนี้อีก 1 ตัวปั๊บเรียบร้อยครับ ซึ่งการวาง Green Laser พี่แนะนำให้วางจากมุมตรงนี้ก่อนนะทุกคน เห็นไหมทางอะทางตามนี้เลยครับ ต่อไปครับใน wave ที่4ระวางซานต้าเพิ่มอีก1ตัวครับ คือพี่ต้องเล่นแบบไวๆหน่อยนะทุกคน เพราะว่าพี่เปิด auto skip ครับ แล้วก็ต้องพูดไปด้วย ต่อไปเราอัพ Green Laser ไปเลยครับทุกคน ให้ขึ้นเลเวล2ทั้งหมด 4 ตัว โอเค ใน wave ที่ 6 ครับ มันก็จะได้ Green Laser เลเวล2 4 ตัว เรียบร้อยครับ แล้วก็ใน wave นี้เราก็จะมาอัพซานต้าทีวีแมนครับทุกคน ให้กลายเป็นเลเวล2ทั้งหมด 3 ตัวนะ โอเค ตอนนี้ซานต้าทีวีแมนของเรากลายเป็นเลเวล2ทั้งหมด 3 ตัวแล้ว ต่อไปเราก็จะมาเริ่มวาง Clock Spider ครับทุกคน เราจะมาวาง Clock Spider ตรงนี้ 1 ตัว แล้วก็สลับไปอัพซานต้าทีวีแมน1ตัว พอ wave เด้งปุ๊บเราก็อัพซานต้าทีวีแมน1ตัว เราก็จะมาวาง Clock Spider เพิ่มอีก 1 ตัวครับทุกคน เราจะวาง Clock 1ตัวอัพซานต้า1ตัว วาง Clock 1ตัวอัพซานต้า1ตัวแบบนี้สลับกันไปนะ วาง Clock ทั้งหมด 4 ตัวนั่นเองครับทุกคน แล้วก็ตัวละคร late game พี่จะใช้เป็น Golden นะทุกคน ส่วนใครที่ไม่มีใช้เป็น Future Light Clockman เหมือนกันก็ได้นะ ตัวละครระดับ mythic แต่ว่าพี่แนะนำให้ใช้เป็นพวกไอ Clockman นั่นคือจะดีกว่าครับ เพราะว่ามันมีการตี slow ด้วยครับ เพราะตอนหลังปูเสฉวนคือเลือดมันเยอะครับ โอเคครับ แล้วก็อัพซานต้าอีกหนึ่งตัวครับ ต่อไปครับผมก็เตรียมตัววาง Clock Spider อีกหนึ่งตัว คือการสอนของพี่อาจจะงงๆหน่อยนะ เพราะว่าบางทีแต่ละรอบของพี่เล่นอ่ะมันก็อาจจะไม่เหมือนกันครับ เรียกได้ว่าไม่สอนดีกว่า เรียกได้ว่ามาเล่นให้ดูแล้วกันนะทุกคน โอเคครับ ต่อไประวาง Clock Spider ครบหมดแล้วจังหวะนี้ทำยังไง เราอย่าเพิ่งอัพตัวตังนะทุกคน เรามาทำการอัพ Clock Spider ให้กลายเป็นเลเวล2ก่อนครับ แล้วก็หามุมครับทุกคนว่าจะอัพตัวไหนพี่ขออัพตัวนี้แล้วกันนะ เพราะว่ามอนมันเริ่มหลุดแล้ว ต่อไปครับทุกคนเราก็มาอัพ Santa TV Man สลับกันไปครับทุกคนให้ Clock Spider กลายเป็นเลเวล2ทุกตัวแล้วก็ Santa TV Man กลายเป็นเลเวล4ทุกตัวครับ มันก็จะประมาณนี้นะเล่นแบบสลับสลับกันไปครับนี่ครับแล้วก็อัพ Clock Spider 1ตัวแล้วก็อัพ Santa TV Man 1ตัวแบบนี้ครับโอเคแล้วก็ Clock Spider 1ตัว กลายเป็นเลเวล2ตอนนี้3ตัวและขาดอีก1ตัวครับรอ wave ต่อไปโอเคครับเราอัพซันต้าก่อน1ทีครับแล้วก็ไปอัพ Clock Spider เพิ่ม อีก1ตัวเรียบร้อยตอนนี้ Clock Spider ของเรากลายเป็นเลเวล2ทั้งหมดแล้วครับ ตอนนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วครับทุกคน เตรียมตัวอัพ Santa TV Man ให้กลายเป็นเลเวล5ทุกคนทั้ง3ตัวเลย อัพไปเลย อัพไปเลยเรียบร้อยต่อไปใน wave ที่17ครับทุกคนเราเตรียมตัวอัพ Clock Spider ครับ1ตัวให้กลายเป็นขั้น 4,000 เพื่อที่เราจะเอา damage ครับวง AOE เนี่ยถ้าเราอัพวง AOE ได้คือมันก็จะง่ายแล้วครับไม่มีปัญหาและจะชิวๆครับทุกคนแล้วก็จะอัพสลับสลับกันไปครับทุกคนกับอัพ Santa TV Man เหมือนเดิมครับคือ Clock Spider กับ Santa TV Man นี่คือเราจะอัพสลับสลับกันไปนะเมื่อกี้พี่อัพซันต้าไปแล้ว1ตัวต่อไปก็มาอัพ Clock Spider อีก1ตัวครับทุกคน ให้กลายเป็นตี AOE นั่นเองครับเราก็จะมาอัพมุมนี้ครับ ปั๊บเรียบร้อยต่อไปก็เตรียมตัวอัพ Santa TV Man ซึ่งวิธีการเล่นบอกเลยว่ามันก็จะซับซ้อนนิดหน่อยนะแต่บอกเลยว่าผ่านแบบชิวๆแน่นอนซึ่งตอนแรกๆมันก็อาจจะงงนะแต่พอเล่นไปนานๆปุ๊บมันก็จะชินครับใน wave ที่22ครับพี่ก็จะมาอัพ Clock Spider ตอนนี้กลายเป็นเลเวล3ทั้งหมดแล้วครับต่อไปครับทุกคนแล้วก็เก็บตังค์อัพ Clock Spider ให้ตัน สัก1ตัวครับทุกคนนี่ปั๊บเรียบร้อยตันแล้วครับ1ตัวแล้วก็จะมาอัพสลับกับ Santa TV Man เหมือนเดิมครับเป็นไงชิวๆครับทุกคนอัพ Santa TV Man ไป1ตัวแล้วก็เตรียมตัวอัพ Clock Spider ให้ตันอีก1ตัวครับโอเคขั้นตอนนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวพี่จะมาอธิบายตัวละครแล้วกันนะทุกคนว่าที่พี่เอามาคือเอาอะไรมาบ้างนะต้นเกมพี่จะใช้เป็น Green Laser ครับอย่างที่พี่บอกเลยคือเราต้องการ slow เข้ามานั่นเองครับแล้วก็กลางเกมพี่จะใช้เป็น Clock Spider ครับทุกคนเพราะว่ามันมีการตี AOE แล้วก็การตีแบบ Movable อ่ะคือมันสามารถแบบเคลื่อนย้ายไปได้ครับทุกคนเพราะว่ามอนมันออกมาสี่ทางไงมันจะลำบากนิดหน่อยนะถ้าเราใช้ตัวอื่นอ่ะพี่แนะนำให้ใช้เป็นตัวนี้ตัวเดียวครับแล้วก็ตัว late game พี่จะใช้เป็น Golden ครับถ้าใครไม่มีคืองบมันแพงไปนะทุกคนแล้วก็ใช้เป็น Last Future ก็ได้นะตัวละครระดับ mythic อะตัวนั้นอะแต่ว่ามันก็จะเล่นยากนิดหน่อยนะทุกคนต้องปิด auto skip แต่ว่าถ้าเราใช้ตัวนี้คือไม่ต้องปิด auto skip นะเปิดไปยาวๆเลยโอเคครับอัพ Clock Spider ตอนนี้คือเหลืออีกหนึ่งตัวครับแล้วก็ Santa TV Man อีกหนึ่งตัวน่าจะไม่มีปัญหาอะไรแล้วชออีวอชิวโอเคอัพซันต้า1ตัวตอนนี้ซันต้าของเรากลายเป็นเลเวล7ทั้ง3ตัวแล้วก็รออัพ Clock Spider อีก1ตัวครับและถ้าใครสนใจที่จะเติม Robux หรือ game pass map อื่นๆก็สามารถทักหาได้ที่เพจ Crystal Shop เลยครับน้องชายรอครับเรียบร้อยตอนนี้ Clock Spider ของเราตันเป็นที่เรียบร้อยครับ ต่อไปใน wave ที่29เราทำอะไรวาง Golden ครับวางไปเลยครับทุกคนตรงมุมแบบมุมเดียวกับ Clock Spider เลยนะทุกคน วางทั้งหมด4ตัวครับวางนี้1ตัวปุ๊บเราก็จะได้ skill หยุดเวลามาด้วยนะโคตรเจ๋งตัวเนี้ยบอกเลยแล้วก็อัพไปเลยครับทุกคนให้ตัน1ตัวแล้วก็ซานต้าทีวีแมนเราอย่าเพิ่งอัพขั้นสุดท้ายนะทุกคนเราเอาเงินทั้งหมดมาอัพ Golden ก่อนส่วน DJ TV Man ที่พี่เอามานี่คือไม่ได้ใช้นะคือเอามาเท่ๆไปงั้นแล้วครับทุกคนซึ่งตามหลักแล้วใช้แค่4ตัวเท่านั้นครับส่วนตัวที่5เราจะเอาตัว damage ตัวอื่นมาก็ได้นะเราจะใช้เป็นพวกแบบ ตัวพัดลมหรือตัวอื่นนะครับแล้วแต่เลยเงินทั้งหมดครับเอามาลงกับ Golden ให้หมดเลยนะ ใน wave ที่35เตรียมตัวอัพ Golden ขั้นสุดท้ายครับเรียบร้อย Golden เราตัน1ตัวครับและดูระยะการโจมตีของมันเห็นไหมโคตรกว้างครับต่อไปพอ Golden ตันแล้วครับเราก็มาวาง Golden มุมตรงข้ามครับอีก1ตัว แล้วก็อัพไปเลยครับทุกคนหลังจากนี้คือเราก็จะมาสลับอัพกับ Santa TV Man แล้วนะอัพ Santa TV Man 1ตัวครับเรียบร้อยตัน1ตัวแล้วก็ต่อไปก็จะมาสลับอัพ Golden ครับเหมือนเดิมแค่นี้ครับทุกคนชิวๆและข้อดีของไอ้ Golden นี่คืออะไรรู้ไหมมันมีท่าประกายแสงสีเขียวครับคือการโจมตีของมันจะกลายเป็นแบบ AOE ครับโคตรแรงอ่ะพี่ลองเล่นแล้วอ่ะหายทั้งกองอ่ะ โอเคครับเราอัพ Golden เลเวล3ปั๊บเรียบร้อยแล้วต่อไปก็จะมาอัพกับสลับซันต้าทีวีแมนปั๊บเรียบร้อยซันต้าตันไปแล้วครับ2ตัวเหลืออีก1ตัวนะแล้วก็ฟาร์มตังครับทุกคนอัพ Golden อีก1ตัวอัพ Golden กลายเป็นเลเวล4ครับตอนนี้ซันต้าของพี่ก็ตันแล้วครับทุกคนทั้งหมด3ตัวต่อไปเงินที่เรามีทั้งหมดครับใส่ให้ Golden หมดเลยครับทุกคนเราจะวางทั้งหมด4ตัวนะตอนนี้คือวาง2ตัวแล้วเดี๋ยวอัพตัวนี้ให้ตันก่อนแล้วก็จะวางเพิ่มอีก2ตัวครับโอเคครับ Golden ตันเป็นตัวที่2แล้วก็จะมาวางเพิ่มครับทุกคนอีก2ตัววางตรงมุมเลยนะซึ่งจริงๆเราก็จะวางก่อนไปเลยก็ได้นะทั้งหมด4ตัวเพราะว่ามันสามารถ slow ได้ด้วยนะทุกคนแล้วก็ slow คือโคตรแรงนะ มัน slow เท่าไหร่ slow 60% นะอันเนี้ยแล้วก็วางไปเลยครับ ปั๊บโอเคที่เหลือแล้วก็เอาตังค์ทั้งหมดมาอัพ Golden ครับ ชิวๆเป็นไงชิวไหมบอกเลยครับว่าโคตรชิวครับทุกคนวิธีเนี้ยซึ่งวิธีการเล่นพี่ก็จะเอามาจากช่องของคุณซีซ่านะทุกคนเขาก็จะมีสอนเอาไว้นะสอนไว้หลายวันแล้วแหละพี่ก็เพิ่งไปดูมาแล้วก็ลองเอามาเล่นตามครับนี่แล้วก็อัพไปเฮ้ยจะรอดหรือเปล่านี่เขาบอกว่าไอ้ตัวเนี้ยคือมันจะโหดครับทุกคน เนี่ย ไอ้ตัวเนี้ยโหดมากครับแอตโต Toilet เนี่ย เราต้องกันดีๆนะจริงๆเรามี skill หยุดเวลาเรากดหยุดเวลาเลยก็ได้นะทุกคนแต่ว่าเราเจ๋งอะเราเก่งพอครับทุกคนไม่ต้องหยุดเวลาก็ผ่าน เฮ้ยตัวนี้มาครับเฮ้ยแต่มันเริ่ม lag ๆว่ะทุกคนกลัวมันจะหลุดเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอกนะเพราะว่าตอนที่พี่อัดคลิปไปหลุดไปหลายรอบแล้วโอเคครับอัพ Golden ตันไปในตัวที่3ครับ เมื่อกี้เห็นไหมคือมันมีท่าประกายแสงสีเขียวอะพอใช้ทีปุ๊บมอนหายหมดเลย นี่แหละครับทุกคนความโหดของเจ้าตัวนี้นะคือถ้าเราใช้เป็น Future Life Clockman พี่ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันมี skill นี้หรือเปล่าอะโอเคครับทุกคนตอนนี้ wave ที่50แล้วครับซานต้าทีวีแมนของเราไม่จำเป็นครับขายเลยครับทุกคน1ตัวแล้วก็มาอัพ Golden เรียบร้อยตอนนี้ Golden ของเราตันหมดแล้วครับทุกคนทั้งหมดต่อไปที่เหลือ ถ้าเรามีตัวละครอื่นๆเราก็สามารถเอามาวางได้นะทุกคนแต่ว่าพี่มีดีเจพี่ก็จะใช้เป็นดีเจวางครับแล้วก็อัพให้ตันเลยโดน buff หรือเปล่าโอเคครับโดนอยู่ โดนแค่ตัวเดียวครับสุดยอด <laughs> คือพี่วางไม่ดีด้วยแหละถ้าพี่วาง golden มาวางใกล้ๆตรงนี้ก็น่าจะโอเคครับแต่ว่าไม่เป็นไรครับ ผ่านเหมือนกันครับอันนี้คือการเล่นผิดพลาดด้วยนะถ้าเล่นแบบดีกว่านี้คือผ่านไวกว่านี้ด้วยนะทุกคนโอเคนี่ต่อไปก็บอสมาแล้วบอสปูเตชวนของเราดูจะรอดหรือเปล่าแต่พี่บอกเลยว่าไม่รอดแน่นอนไอ้บอสตัวนี้ แป๊บเดียวบอสใกล้ตุยอันนี้คือ skill พี่ยังไม่ได้กดเลยนะ skill ไม่ต้องกดก็ได้ครับทุกคนแต่ว่าถ้ากดมันก็จะไวกว่านี้หน่อยไงเพราะว่า skill ของมันทำ damage ด้วยครับเห็นปะอ่ะกดไปเลยเรียบร้อยบอสใกล้ตุยแล้ว แล้วก็เหลืออีกหนึ่งตัวบอสดีเจ Toilet ก็น่าจะไม่รอดครับ ชิลไหมครับทุกคนใช้เวลา18นาทีเหมือนพี่ลง Nightmare เลย โคตรเก่งครับแต่ว่าตอนนี้คือตัวเกมเหมือนแบบมันได้แค่ตังค์อย่างเดียวแล้วกูสงสัยชิบหายเลยมันไม่มีกล่องไม่มีอะไรเลยเหรอ